He escaped.
What the hell?
เมื่อ Disney เจ้าพ่อวงการหนัง Feel Good สู่ผู้ป่วยแห่งวงการภาพยนตร์
Hana means family. Family means nobody gets left behind.
Or forgotten. I.
The Unlock ถอดรหัสคนสร้างแบรนด์ ปลดล็อกเคล็ดลับจับกระแสธุรกิจกับผมตั้งประวินครับ
Magic mirror on the wall, who is the fairest of them all?
Famed is thy beauty, Majesty.
หลังจากที่ช่วงโควิดนะครับ Disney เนี่ยเขาปล่อยแพลตฟอร์ม Disney Plus ออกมา เพื่อให้คนสามารถดูจากที่บ้านได้เหมือน Netflix เนี่ยนะครับ เรื่องนี้กลับกลายเป็นว่าสร้างกระแสขาลงให้กับตัว Disney เอง จนถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยู่ในช่วงที่เหมือนจะยังหาทางกลับไม่ค่อยได้ เริ่มมีความหวังให้เห็นนะครับ แต่คู่แข่งอย่าง Netflix และเจ้าอย่าง Amazon Prime ก็พุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงมากๆ วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่าในมุมของ Disney เนี่ยกับดักของตัวเองที่เขาติดเข้าไปมีอะไรบ้าง และตอนนี้กำลังจะเผชิญกับอะไร และแสงสว่างปลายทางของ Disney มีอะไรบ้าง วันนี้ The Unlock ชวนคุณมาคุยเรื่องนี้ครับ แล้ววันนี้ครับ The Unlock ประเด็นแรกที่เราจะคุยกันคือ Disney Plus ตอนนี้กำลังเจอปัญหาหรือความท้าทายอะไรบ้าง เรื่องแรกครับคือจำนวนสมาชิก ปลายปีที่ผ่านมาปี หกเจ็ด นะครับ ทาง Disney เนี่ยเขามีสมาชิกน้อยลงถึง เจ็ดแสน รายครับ อาจจะดูไม่เยอะนะครับ ถ้าเทียบกับจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กว่าล้านราย และเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะปัญหาจากการที่ Disney Plus เนี่ยเขาพยายามจะขึ้นค่าบริการครับ และก็มีการปราบปรามการแชร์ password ด้วย และที่สำคัญก็คือไอ้ตัวรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันดันไม่ balance กับตัวสมาชิกที่เสียไป สรุปแล้วรายได้ไม่เพียงพอต่อความสูญเสียนั่นเอง และข้อที่สองครับปัญหาที่เขาเจอก็คือการแข่งขันที่รุนแรง ในขณะที่ Disney Plus เนี่ยดูแล้วกำลังมีปัญหา แต่ในมุมของ Netflix เนี่ยหลายปีหลังมานี้กลับเติบโตได้อย่างน่าตกใจครับ รวมถึงการมาใหม่ของ Amazon Prime ที่บุกตลาดได้อย่างรุนแรงมากๆ แล้วก็มีหนังมี character สร้างขึ้นมาใหม่ ได้น่าดึงดูดใจและดึงลูกค้าไปมหาศาล ทั้งสองเจ้าดุเดือดในขณะที่ Disney Plus ยังหาทางไปต่อไม่ได้ นี่คือจุดที่กำลังตัดสินว่าคู่แข่งจะมาแย่งตลาดไปแบบถาวรหรือเปล่า แล้วข้อสามครับคือเรื่องของรายได้กำไรขาดทุน เรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับว่าในมุมของรายได้ก่อนทาง Disney Plus เนี่ยรายได้เป็นยังไงบ้าง ตัวเลขนะครับจะไล่ตั้งแต่ปี หกสอง ขึ้นมาถึง หกหก ห้า ปีนะครับรายได้ครับปีแรก หกสอง เนี่ยเริ่มที่ สามแสนสี่หมื่น ล้าน แล้วก็ขึ้นมาเป็นช่วง หกแสน ล้านโตเท่าตัวเลย ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดครับรายได้โตกระโดด แล้วก็ทรงอยู่ที่ หกแสน ล้าน หกแสนหกหมื่น ล้าน แล้วก็ขึ้นมาเป็น เจ็ดแสนสามหมื่น ล้าน ดูแล้วเหมือนจะมีการเติบโตต่อเนื่องนะครับ แต่สิ่งที่ต้องดูเพิ่มคือกำไรขาดทุน เริ่มจากปี หกสิบสอง ครับ ปีแรกขาดทุนครับ หกหมื่นแปดพัน ล้าน ปีถัดมาที่เป็นช่วงโควิดที่มียอดรายได้โตเท่าตัวนะครับ ยอดขาดทุนขึ้นไปถึง หนึ่งแสนสามพัน ล้าน ปีถัดมาครับ ขาดทุนอีกเหมือนกัน หกหมื่นสามพัน ล้าน ปีถัดมาครับ ขาดทุนอีก หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ล้าน และปี หกสิบหก ขาดทุนอีก เก้าหมื่นสองพัน ล้าน สรุป ห้า ปีขาดทุนหมดครับ แล้วถ้าดูจากทั้งหมดเนี่ยจะเห็นได้ว่าปีไหนที่รายได้เพิ่ม การขาดทุนก็เพิ่มตาม ก็น่าจะแสดงให้เห็นได้ว่าเขาน่าจะมีการลงทุนทำอะไรเพิ่ม อาจจะเป็นหนังเพิ่ม ซื้อตัวละคร ซื้อบริษัทอะไรมาเพิ่ม เพื่อเพิ่ม character หรือเพิ่มหนังให้กับบริษัทนะครับ แต่โดยรวมเขาขาดทุนไปทั้งหมด สี่แสนห้าหมื่น ล้าน เกือบเกือบครึ่งล้านล้านครับมาถึง The Unlock ประเด็นที่สองนะครับ คือเมื่อเกิดปัญหาแบบนี้ความพยายามที่จะคิดกลยุทธ์ใหม่ๆขึ้นมาเพื่อฟื้น Disney ขึ้นมามีอะไรบ้าง แน่นอนครับว่าในมุมของการที่สร้างแพ็กเกจใหม่ เขาเอาเรื่องโฆษณาเข้ามาครับ แล้วก็ให้คนดูเนี่ยอาจจะซื้อได้ในราคาที่แพ็กเกจถูกลง แลกกับการที่ต้องมีโฆษณามาคั่นบ้าง หรือสร้างเนื้อหาคอนเทนต์เกี่ยวท้องถิ่น เช่นคนไทยได้ดูหนังไทย คนเกาหลีมีหนังเกาหลี จุดนี้ผมคิดว่าไม่ต่างกับคู่แข่งเท่าไหร่ แต่จุดที่น่าสนใจคือข้อนี้ครับ คือเขาเอา Hulu กับ อี เอส พี เอ็น Plus เข้ามาใส่ จุดนี้มีความหมายที่ค่อนข้างลึกนิดหนึ่งครับ ก่อนหน้านี้ Disney เนี่ยเราจะรู้กันว่าเขามี character ที่จะเป็นแอนิเมชันเป็นการ์ตูนเด็ก เป็นนิทานตอนเด็กที่เราจะรู้จักกันดีทั้งหมดนะครับ รวมถึง Marvel ที่เป็นฮีโร่ แต่ในมุมที่เขาขาดก็คือเรื่องของเนื้อหาที่เป็นหนังทั่วๆไป อาจจะมีเนื้อหาของความรุนแรงบ้าง มีหนังที่มีเรทสูงขึ้นบ้าง เรท อาร์ บ้างนะครับ เข้ามาใส่บ้าง ซึ่งคู่แข่งเจ้าอื่นเนี่ยเขามีตรงนั้นไว้รองรับคนดู ซึ่งในขณะที่ Disney Plus ขาดตรงนี้ และเมื่อเขาเอาเจ้าอื่นเข้ามารวมกันเนี่ยทำให้เขาสามารถเติมในจุดบอดของเขาได้ จุดนี้ครับก็เลยทำให้เกิดผลลัพธ์ที่น่าสนใจ คือในไตรมาสที่สองของปี หกแปด นี้นะครับ หลังจากที่ Disney Plus เนี่ยรวมกับทาง Hulu นะครับทำให้ในมุมของสมาชิกนะครับเขาโตขึ้นมาแบบก้าวกระโดดครับ ได้ขึ้นมาเพิ่มถึง สองจุดห้า ล้านคน และรายได้ก็ได้กำไรขึ้นมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท แต่ถ้าเทียบกับช่วงที่ผ่านมาถือว่าเพิ่มขึ้นมานิดเดียวเท่านั้นเอง แต่ข้อนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับและ Unlock หัวข้อที่สามของวันนี้นะครับก็คือเราจะมาแกะกันว่าความพลาดของ Disney เนี่ยเกิดจากตรงไหน และจุดนี้เองก็คือเรื่องของความ woke และโลกที่อาจจะไม่ได้ต้องการดูฮีโร่อีกต่อไป เรื่องความ woke หรือความหลากหลายที่ Disney พยายามเอามาใส่ในหนังหรือในแอนิเมชันของเขาช่วงหลังๆเนี่ยนะครับมันมีหลายประเด็นดราม่ามากๆ ตั้งแต่การที่เปลี่ยน Snow White ให้เป็นคนผิวสี หรือแม้แต่ Mermaid ให้เป็นคนผิวสีเนี่ยมันก็มีหลายๆจุดที่หลายๆคนก็อาจจะมองว่ามันคือภาพจำที่เขาเคยมี จะ rerun อีกกี่รอบก็ดูได้นะครับ ยอมซื้อตั๋วยอมจ่ายเงินเพื่อดู แต่พอกลายเป็นมาดูปุ๊บแล้วมันไม่ใช่เหมือนเดิม อันนี้มันเหมือนกับการที่ไปทำลายความฝันหรือความหวังของแฟนคลับ จุดนี้เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเยอะมาก แต่ Disney ก็ยังเลือกจะเดินทางนี้อยู่ และจุดนี้เองครับคือหนึ่งประเด็นสำคัญที่ทำให้หนังอีกหลาย ๆ เรื่องของทาง Disney เกิดปัญหาตามมาเป็นลูกโซ่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุก character หรือทุกหนังของทาง Disney เนี่ยจะมีปัญหาไปซะหมดนะครับ ยังมีหลาย ๆ เรื่องและ character ที่เกิดใหม่ขึ้นมาแล้วสร้างกระแสบวกได้อย่างดี เช่น Deadpool and Wolverine เรื่องนี้เปิดตัวไปสูงถึง หมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทภายในสัปดาห์แรก สร้างกระแสบวกให้มหาศาลครับ หรือ Thunderbolt ครับ ที่ได้คะแนนจาก Rotten Tomato ถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาแล้วสร้างกระแสได้ดีมากนะครับ และที่สำคัญคือการกลับมาของโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ที่มารับบทใน Doctor Doom หลังจากที่ตอนนั้นจากไปแล้วในบทบาทของ Iron Man เรื่องนี้สร้างกระแสขึ้นมาและสร้างความตื่นเต้นให้กับคนที่รอชมได้มากๆ แฟนคลับเก่าๆที่อาจจะเลิกดูหนังฮีโร่ไปแล้ว ก็พร้อมจะมารอดูอีกครั้งหนึ่ง แต่คำถามสำคัญคืออยู่ตรงนี้ครับว่าคนที่รอดูเขารอดูแบบไหน รอดูทางสตรีมมิ่งหรือเขายอมจะจ่ายไปดูในโรง ก็เลยเป็นประเด็นถึง unlock ประเด็นที่สี่นะครับ คือเรื่องของ Disney กำลังติดกับตัวเองหรือเปล่า อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับว่าตอนที่มีโควิดเนี่ยไม่มีคนดูในโรงหนัง Disney เขาก็เลยปล่อยแพลตฟอร์ม Disney Plus ออกมา เพื่อให้คนสามารถสตรีมมิ่งดูได้จากที่บ้าน ปัญหาคือตอนนี้คนติดพฤติกรรมดูในบ้านครับ กลายเป็นว่าโรงหนังในบ้านคือโรงหนังของเขาไปแล้ว สะดวกกว่าสบายกว่าประหยัดกว่าคุ้มค่ากว่า เดือนหนึ่งจ่ายไม่กี่ร้อยเท่ากับดูหนังเรื่องเดียวเท่านั้นเอง แต่ดูได้ไม่จำกัด หลายๆ คนเดี๋ยวนี้ก็คือไม่ดูหนังในโรงแล้วครับ Box Office ของทางอเมริกาเนี่ยตอนนี้ก็ยังถือว่าต่ำกว่าตอนก่อนโควิดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนตั๋วหนังเฉลี่ยต่อคนอเมริกานะครับลดลงจาก สี่จุดห้า มาเหลือ สามจุดหนึ่ง ครับ ถือว่ายังเป็นการลดที่ยังไม่สามารถกลับไปจุดเดิมได้ และข้อ สอง ครับสตรีมมิ่งเนี่ยกระทบกับการสร้างรายได้โดยตรงของ Disney ครับ เมื่อก่อนนี้เนี่ยเวลามีหนังดังๆออกมานะครับ ทั้ง Frozen หรือ Avenger หรือ Lion King เนี่ย Disney สร้างรายได้ได้เป็นหลักพันล้าน หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็หลายหมื่นล้านนะครับ จากหนังแต่ละเรื่อง แต่ปัจจุบันเนี่ยคนเขาไปรอดูในสตรีมมิ่งนั่นหมายถึงว่ารายได้ของ Disney ตรงนี้หายไปแบบมหาศาลครับ ถึงแม้ว่าบางเรื่องนะครับ อย่างเช่น Encanto เนี่ยสามารถทำยอดในโรงไปได้เพียง สองร้อยห้าสิบหก ล้าน แต่กลับมียอดชมบนสตรีมมิ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของบริษัท หรือในมุมของ Lightyear นะครับที่ฉายไปเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยตอนนั้นถือว่าล้มเหลวในโรงนะครับ แต่กลับมีคนชมเป็นหลัก สิบ ล้านคนในระบบสตรีมมิ่ง แต่ปัญหานะครับก็อยู่ตรงนี้ครับ ยอดชมสูงในสตรีมมิ่งเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันสร้างเงินให้เหมือนกับคนไปดูในโรง จนคุณบ๊อบไอเกอร์ครับ ซี อี โอ ของทาง Disney นะครับออกมาบอกว่า จริงๆ แล้วเนี่ยเราไม่ควรจะเอาหนังทุกเรื่องเนี่ยไปลงใน Disney Plus ทั้งหมด เราควรจะเก็บบางเรื่องไว้ฉายในโรงก็พอ เรื่องนี้แน่นอนครับว่ามันกระทบต่อรายได้ของเขาโดยตรง มาถึง Unlock ประเด็นที่ ห้า ครับ ก็คือวิกฤตหุ้นตกแล้ว Disney จะแก้ยังไง อันนี้ถ้าดูตามกราฟนะครับจะเห็นว่ากราฟของทาง Disney เนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นมากในช่วงตอนมีโควิด ก็ตรงกับช่วงที่ Disney Plus ปล่อยมาแรกๆ ตอนนั้นได้รับความนิยมสูงมากนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเหมือนอยู่ในช่วงขาลง เหมือนจะมีกระเตื้องขึ้นมาหน่อย แต่ก็ลงไปอีก แล้วก็ดูแล้วมันยังไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นได้ตอนไหน แล้วถ้ามองย้อนทั้ง ห้า ปีเนี่ยหุ้นแทบไม่ได้ขยับขึ้นเลยครับ ราคาเหมือนกลับไปอยู่ข้างล่างเหมือนเดิม แต่สิ่งที่น่าสนใจครับคือคู่แข่งอย่าง Netflix ครับ เราลองไปดูกราฟของเขากัน ของ Netflix เนี่ยก่อนหน้านี้เป็นช่วงที่เขาดูทรงๆด้วยซ้ำนะครับ และหลังจากโควิดก็มีช่วงตกลงไปบ้าง เหมือนตอนที่เปิดเมืองแล้วคนเปลี่ยนพฤติกรรมออกไปใช้ชีวิต และหลังจากนั้นกราฟของเขาก็โตต่อเนื่องและโตจนถึงทุกวันนี้เลย และเป็นช่วงขาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบนะครับระหว่าง Disney กับ Netflix จะเห็นชัดเจนว่าไปคนละทิศทาง พอมาถึงจุดนี้ครับคุณบ๊อบไอเกอร์ครับ ซี อี โอ ก็ออกมาบอกนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยเรื่องประเด็น woke ที่เขาพยายามเอามาใส่เยอะๆเนี่ยเขาจะเริ่มค่อยๆ ถอดออก องค์กรของเขาที่มีวัฒนธรรมของเรื่องการ woke หรือความหลากหลาย ก็จะค่อยๆ เปลี่ยนนโยบายต่างๆ เปลี่ยน culture ของบริษัทไป เพื่อจะเอาจุดแข็งของ Disney กลับมา นั่นคือเรื่องของความบันเทิงความสนุกสนานที่เป็นจุดขายของเขา หลังจากนี้เราอาจจะได้เห็นนะครับ Disney เอาตัวละครต่างๆ character ต่างๆ หรือแม้แต่หนังยอดนิยมต่างๆ กลับมาทำใหม่อีกหลาย ๆ เรื่อง แล้วได้เห็นในบรรยากาศเก่าๆ อย่างที่เราอยากจะเห็นกัน มาถึงจุดนี้ครับ เรามาสรุปกันเป็น The Unlock Key Takeaway ข้อที่ หนึ่ง ครับ เรื่องของการเอาเทรนด์ของโลกมาใช้ ต้องมีระดับที่เหมาะสม กรณีนี้เราศึกษาได้จากการเอาเรื่อง woke หรือเรื่องความหลากหลายมาใช้ในหนังของ Disney ในละคร character ต่างๆนะครับ ซึ่งพอมาถึงจุดนี้เราจะเห็น case study ที่เกิดในหลาย ๆ วงการ ที่เอาเรื่อง woke มาใช้จนเกินพอดี แล้วก็ทำให้ตัวหนังหรือตัวบทคอนเทนต์ต่างๆ มันเปลี่ยนรูปไป และแน่นอนว่าเกิดเป็นดราม่าจุดนี้คือความพอดีสำคัญมาก ๆ The Unlock Key Takeaway ข้อที่ สอง ครับ การทำลายความหวังของแฟนคลับ คือการทำลายแบรนด์ตัวเองครับ อย่างเคสของ Disney เนี่ยเราจะรู้ว่าเขามี character ที่มีแฟนคลับทั่วโลกในจำนวนมหาศาลมากๆ ต่อให้เขาเอาละครเอาหนัง เอาตัวละครเก่าๆเหล่านี้เนี่ยกลับมาทำใหม่เป็น สิบ สิบ รอบ ผมเชื่อว่าก็มีคนรอที่จะจ่ายเงิน รอที่จะเข้าไปดู แต่พอมาในจุดที่มันเปลี่ยนไปจากภาพที่เขาตั้งความหวังไว้ หลายๆ คนก็เลือกที่จะไม่กลับไปอีก และจุดนี้เองครับคือจุดที่สำคัญมากๆ การที่เราจะทำลายความหวังของแฟนคลับ มันคือการที่มีผลลบต่อแบรนด์อย่างมหาศาล และ The Unlock Key Takeaway ข้อสุดท้ายข้อที่ สาม ครับ คือการปรับตัวในธุรกิจต้องไม่ทำลายฐานเก่าของตัวเอง เวลาที่มีวิกฤตหรือมีปัญหาใดๆเนี่ยแน่นอนครับทุกธุรกิจอยากปรับตัว แต่การที่ไปหาอะไรใหม่ๆ มุมใหม่ๆ industry ใหม่ อย่าลืมนะครับว่าลูกค้าเก่าคือส่วนที่สำคัญเสมอ ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ผมมองว่าจริงๆแล้ว Disney เนี่ยเขาก็เป็นคนที่พยายามจะทำอะไรใหม่ๆ ขึ้นไปสู่จุดถัดไปของการทำธุรกิจ แน่นอนว่าแต่ละครั้งเนี่ยเวลาทำอะไรแบบนี้มันย่อมมีกลยุทธ์ที่ทั้ง success ประสบความสำเร็จหรือว่ามีผิดพลาดบ้าง คุณมองว่าในมุมนี้ Disney จะกลับมาได้ยังไงบ้าง หรือถ้าคุณเป็น Disney จะปรับกลยุทธ์ยังไงได้บ้าง คอมเมนต์แชร์ไอเดียกันไว้นะครับ และอย่าลืมกดติดตาม The Unlock ได้ที่กรุงเทพธุรกิจครับ